สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมานะครับ นวดนะใช้คำว่านวดนะครับ แก้อาการ กล้ามเนื้อก้นหนีบทับเส้นประสาทนะกล้ามเนื้อก้นจริงๆมันจะมีทั้งหมด 6 มัดนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาที่ piriformis ก่อนนะครับ อาการเด่นชัดของ piriformis นะครับ ก็คือมันจะร้าวลงไปที่พับขา นะครับ หรือบางคนอาจจะร้าวไปถึงส้นเท้า หรืออาจจะร้าวมาด้านหน้านะครับ ไปถึงหลังเท้า จนถ้าหนักๆเข้านะครับ จะชาหลังเท้าหรือว่ากระดกข้อเท้าไม่ขึ้นเป็นไปได้นะครับ มันจะเป็นลักษณะนั้นเนาะ การที่จะเช็คหา piriformis นะครับ เราจะให้เขานอนคว่ำดูก่อนนะครับ เราจะ test ดูเนาะเราจะ test ดูว่า มันใช่ piriformis ไหมนะครับ ง่ายๆเลยครับ เราจะตั้งขาขึ้นแบบนี้ก่อนนะครับ ตั้งขาชักขึ้นแบบนี้ หาหัวกระดูกนะครับ greater trochanter ก่อนเนาะเราเจอหัวกระดูกแล้วนะครับ มันจะมีร่องอยู่ ร่องตรงนี้นะครับ คือ piriformis โยกดู เจ็บไหม
เจ็บ
ถ้าเป็นเนี่ยเขาจะเจ็บนะครับ ถ้าไม่เจ็บแสดงว่าไม่ใช่ piriformis
โอเจ็บ
เนาะเนี่ยเจ็บโอยโอยโอยใช่ไหม ทีนี้ดูนะครับ ถ้า เรารู้แล้วว่ามันใช่แล้วเนาะรู้ว่ามันใช่ piriformis แน่นอนแล้วเราก็วางขาเขาลง เนาะ เราจะใช้วิธีการหนึ่งเลยนะครับ กดให้ขาดเลือดก่อน นะเราใช้ศอกนะครับ กดให้ขาดเลือดก่อน กดลงไปในร่องนะครับ วางนะครับ แตะหน่วงส่งแรง นะครับ ส่งแรงลงไปเบาๆนุ่มๆเนาะ45 วินาทีก่อน ครบ 45 วินาทีแล้วนะครับ เราก็จะปล่อยขึ้นมา ปล่อยขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วไม่ไปไหนนะครับ ซ้ำที่เดิมนะ ซ้ำที่เดิมนะครับ แตะหน่วงส่งแรงค้ำไปที่เดิม ตั้งเข่าขึ้นครับนะ แล้วก็โยกไปข้างหน้าช้าๆนะครับ ข้างหลังช้าๆ โยกให้หัวกระดูกนะครับ ชนข้อศอกเรา นะครับทำช้าๆนะ ตัวนี้นะครับ piriformis จะยืดเข้ายืดออกนะครับ ชนข้อศอกเรา นะครับ ถ้าอาการที่เขามีแล้วเขาเจ็บนะ มันจะแป๊บแป๊บแป๊บเลยได้ไหม อย่างเงี้ยเขามีอาการนะมันจะแป๊บแต่ว่าต้องให้เขาแป๊บเบาๆนะครับเนี่ยถ้าเราโยกแรงเขาจะแป๊บแรง เพราะฉะนั้นเราโยกเบาๆนะครับ โยกเบาๆช้าๆมันก็จะแป๊บน้อยๆนะกระแสประสาทมันก็จะไม่วิ่งเร็ว นะครับ กระแสประสาทก็จะไม่วิ่งเร็ว โยกช้าๆ สัก 20 ครั้งนะครับ คลาย เวลาคลายนะครับ อย่ายกไวนะ เพราะว่าอาการอักเสบมันมีอาการอักเสบอยู่ ถ้ายกไวปุ๊บมันก็จะแป๊บเดี๋ยวมันจะคา เนาะต้องยกช้าๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บ เนาะมันมีร่องอยู่เนาะเราเอามือเนี่ยสอดเข้าไปในร่องแบบนี้นะครับ กดลงไปลึกๆเบาๆนะครับสอดฟอร์ลงไปเบาๆนะครับ แล้วก็ดันไปข้างหน้าเล็กน้อยเขี่ยเขี่ยมันยืดออกปุ๊บ แบบนี้โดนไหม
ลงแล้ว
เนี่ยมันจะลั่นแป๊บ แป๊บ แป๊บอย่างนี้เลยนะครับทำสัก5 ครั้ง นะครับ นี่คือชุดแรกเสร็จแล้ว มาดูชุดที่2ครับนอนตะแคง นอนตะแคงเอาข้างนี้ขึ้น อันนี้คือเรียกว่าเขาให้ท่าในแพทย์แผนไทย <laughs> นอนให้ท่า แต่เราไม่ต้องการท่านี้นะครับ ฟังก์ชันต่อไปนะครับ เมื่อกี้นี้เราอยู่ในฟังก์ชันลาบไปแล้วนะครับ ต่อไปฟังก์ชันต่อไปคือเป็นฟังก์ชันหด เราจะทำให้กล้ามเนื้อ piriformis มันหดมาหาเราก่อน นะครับ โดยการเราจะล็อกขา นะ ล็อกขาเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ เราเอาตัวหนุนเอาไว้นะ ทีนี้เราก็ศอกวางไว้ในร่อง ของ piriformis นะครับ มือ วางไว้แบบนี้ นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะดึงมา ดึงมา ดึงมา ดึงให้นะครับ ดึงให้กล้ามเนื้อก้นเนี่ยมันหย่อน กล้ามเนื้อหน้าขามันตึง ตึงไหม
ตึงค่ะ
มันเริ่มพอตึงมือแล้วนะครับ พอทนไหวเนาะ
ไปค่ะ
เสร็จแล้วเราก็จะกดศอกลงไปแบบนี้ เจ็บไหม
ไม่นะไม่เจ็บ
มันจะไม่ค่อยเจ็บนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ส่งแรง force flow คุณกดแรงจากหัวไหล่ไปแบบนี้
ตาย
ตายนะ จะตายนะ เพราะฉะนั้นเราจะลง force flow ลงไปนะครับ ลงช้าๆ ไม่เจ็บเนาะ
ไม่เจ็บ
โอเค 45 วินาที ครับ 45 วินาทีนะ ได้ 45 วินาทีแล้วนะครับ ผ่อนคลายคืนก่อนนะครับ ผ่อนคลายคืน ยกศอกขึ้น ลงศอกลงใหม่ครับ อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็กดลงไปใหม่นะครับ ทีนี้เราจะ action แล้วครับ action ยังไงนะ เราจะกาง abduct คือกางออก กางเข้ามาเพื่อให้ขามันมาชนศอกเรานะครับ อย่างนี้ แป๊บไหม
แพ้ค่ะ
มันจะแป๊บเลยนะ 1 2 3 4 5 ดึงกางเกงขึ้นมาครับ กางเกงมันยืด 6 7 8 9
เอาน้ำแข็งมาลดอาการบาดเจ็บ
10โอเคนะครับนี่10แล้วเนาะ แล้วก็วางนะครับ
โอ้
อัน
มาโอ้
อาจารย์ไปไหนมา
อะ
โล่งไหม
นี่มา
อย่าเพิ่งชวนคุยถามว่าโล่งไหม
โล่งค่ะ
โอเค
เอาน้ำแข็ง
ต่อไป นอกเรื่องมากเลยนะต่อไปนะครับ <coughs> ฟังก์ชันที่ 3ฟังก์ชันที่3คือฟังก์ชัน
อย่าให้หกหมดนะ เดี๋ยวหมูทำหกหมดนะ
หดนะครับเราจะไม่ได้ทำหดอย่างนี้นะ
อ่ะขึ้น
ครับฟังก์ชันหดนะเราจะหดคู้ขึ้นมาอย่างนี้เลย
เดี๋ยว จะเอาน้ำแข็ง
นี่จะหดคู้ขึ้นมาแบบนี้เลย
เอากดหัว
นะครับฟังก์ชันหดเนาะ
ให้ครูตูนกดคอให้
เพราะว่า ถ้าหดแค่ขาเดียวมันไม่เพียงพอเพราะส่วนใหญ่ที่เป็น piriformis จะเกิดจากนั่งนาน และกล้ามเนื้อก้นไม่แข็งแรงนั่งนานเพราะฉะนั้นเราไม่มีใครหรอกนั่งขาเดียวแล้วยืดขา ถูกไหมไม่มีใครนั่งขาเดียวยืดขาแน่นอนเพราะฉะนั้นนั่งก็คือเขาจะนั่งในลักษณะนี้เราก็ต้องจับใน position เขานั่ง ให้เขาเหมือนนั่งจริงๆนะครับทีนี้นั่งจริงปุ๊บเนี่ยตัวนี้ลอยขึ้นมาเลย piriformis ถ่างเต็มๆเลย นะครับถ่างเต็มๆเลยเนาะ ทีเนี้ยเราก็จะกดลงไปนะครับดูนะก็จะส่งแรงลงไป ฟินนะครับฟิน
เลย
นะฟิน โดนไหม
โอ้ย
โอเค ก็ส่งแรงลงไปนะครับ45 วินาทีเหมือนเดิมนะครับ45 วินาทีเหมือนเดิม ได้45 วินาทีนับปล่อยครับ ซ้ำลงไปใหม่ครับ
มันต้องไปไหนอะคะ
วิ่งลงพับเข่า ไปไหม เห็นไหมรู้ได้ไงรู้ป่ะเป็นหมอดูมาก่อนไง
อืม
เสร็จแล้วนะครับ งัดขึ้นอย่างนี้นะครับเห็นไหมแต่เขาแบะออกนี้ จี๊ดไหม
จีค่ะ
มันจะจี๊ดเลยนะ
อ้าย
สองเห็นไหม ข้อหานอนแบะขานะครับ3
แฟนก็นอนแบะอ่ะ เราก็เลยไม่รู้ว่า
4 5 6 7 8 9 10โอเคนะครับ สุดท้ายนะครับสุดท้ายนะมันจะมีร่องอยู่นะครับเนาะหมออูเข้ามาดูเห็นร่องไหม ร่องตรงนี้เห็นไหม นะครับเห็นร่องนะเราก็จะเอามือจกเข้าไปในร่องแบบนี้นะครับ นวดอย่างนี้แล้วก็ดันขึ้นช้าๆแล้วก็ดีด จกลงไปดันขึ้นช้าๆดันส่งแรงเข้าไปลึกๆเนาะให้ถึง piriformis เนาะแล้วดีด อีกทีครับ ลึกเนาะ แล้วบีบ เจ็บไหมทีนี้ รู้สึกไงบ้างเบาป่ะ
มันต้องบีบมาถึงตรงนี้ไหมพี่
ใช่
อาจารย์หนูขาล่องนี้ไม่ค่อยจะเป็นอ่ะ
หมายถึงว่าต้องบีบ
ไม่ค่อยจะเป็นโอเคครับจบแค่นี้ก่อน